สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะคะ ที่พวกเธอเนี่ยก็กำลังจะเดบิวต์แล้วนะคะสำหรับวง Nmixx นั่นเองนะคะ เป็นวงจากทางค่าย JYP Entertainment ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการปล่อยทั้งภาพนะคะ หรือว่าจะเป็น teaser เนี่ยออกมาแล้วให้แฟนๆเนี่ยก็ได้ติดตามกันนะคะสำหรับวง Nmixx นั่นเอง ซึ่งเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของอีกหนึ่งสมาชิกนะคะของวง Nmixx ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงเธอเนี่ยอยู่เยอะจริงๆสำหรับลิลลี่นะคะ โดยลิลลี่เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนที่อายุมากที่สุดในวงนะคะ แต่ว่าในวงเนี่ยเธอก็ไม่ได้เป็น leader นะคะ เพราะว่า leader ของวงเนี่ยก็คือแฮวอนนั่นเอง ที่แรกเนี่ยนะคะแฟนๆเนี่ยก็เหมือนว่ามีการพูดถึงอยู่เหมือนกันหลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการคาดเดาคาดการณ์กันนะคะว่าลิลลี่เนี่ยน่าจะเป็นคนหนึ่งที่เป็น leader เพราะว่าด้วยระยะเวลาของการเป็นเด็กฝึกของเธอเนี่ยนะคะกับทางค่าย JYP เนี่ยก็ถือได้ว่ายาวนานมากๆ แล้วในวงเนี่ยเธอก็เป็นคนหนึ่งที่อายุเยอะที่สุดในวงนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยมองว่าตอนนั้นเนี่ยลิลลี่น่าจะเป็น leader ของวงอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้มีการเปิดเผยเนี่ยนะคะ คนที่เป็น leader เนี่ยก็คือแฮวอน ก็เชื่อว่าแฮวอนเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีทักษะการเป็นผู้นำที่สูงมากๆเลยนะคะ โดยลิลลี่เนี่ยนะคะตำแหน่งในวงของเธอเนี่ยก็คือเป็น vocal นั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเห็นถึงผลงานการแสดงของเธอมาแล้ว เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะเคยเข้าร่วมแข่งขันในรายการ K-pop Star นะคะในซีซั่นที่ 4 ในตอนนั้นเนี่ยเธอก็ยังเด็กมากๆนะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถแสดงความสามารถในการร้องเพลง ก็เชื่อนะคะว่าใครที่ได้รับชมเนี่ยนะคะ ก็จะต้องประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับการร้องเพลงของเธอ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นจริงๆในเรื่องของทักษะ vocal นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการร้องต่างๆ หรือว่าจะเป็นการ high note โดยเธอเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าโดดเด่นจริงๆในเพลงสากล แล้วในรายการเนี่ยนะคะ เธอก็ยังได้มีการเปิดเผยด้วยว่าเธอเนี่ยก็ชื่นชอบ JYP เอามากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยนะคะ ตัดสินใจเข้ามาเป็นเด็กฝึกหัดนะคะที่ JYP Entertainment นั่นเอง โดยเธอเนี่ยนะคะก็ใช้ระยะเวลาการฝึกที่ยาวนานมากๆ ก็ถือได้ว่าเป็นระยะเวลา 7 ปีเลยนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยก็มีการพูดถึงกันเหมือนกันว่าเธอเนี่ยน่าจะได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวจากทางค่าย เพราะว่าก็ไม่มีการอัปเดตอะไรออกมาเลย แต่ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะ เธอเนี่ยก็ได้รับการเปิดตัวว่าเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Nmixx นั่นเองนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่แฟนๆเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงกันว่าถ้าวง Nmixx เนี่ยนะคะเดบิวต์ออกมาเนี่ยก็เชื่อได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเลยนะคะที่จะมีการแข่งขันใน gen นี้เนี่ยค่อนข้างสูงเลย ด้วยความที่มาจากค่ายใหญ่นะคะ แล้วก็คอนเซปต์เพลงแบบว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นจากรูปภาพหรือว่า teaser ต่างๆ รวมทั้งสมาชิกทั้ง 7 คนเนี่ยเรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยโดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลย แฟนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการ คาดหวังนะคะว่าวงนี้เนี่ยน่าจะเป็นวงที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ถ้าเดบิวต์ออกมาเนี่ยก็น่าจะมีการแข่งขันนะคะกับวงปัจจุบันเนี่ยอยู่เยอะมากๆเลย รวมทั้ง Lily เองนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างมองว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นตัว TOP อีกหนึ่งคนเลยนะคะที่แฟนๆเนี่ยต่างพูดถึงกันนั่นเองโดยเรื่องตัว TOP ที่โดดเด่นของเธอเนี่ยนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างมองว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นตัว TOP ในด้านของการเป็น vocal ใน Gen 4 นั่นเองนะคะ ก็ถ้าจะให้พูดถึงใน Gen 4 นะคะว่าใครเนี่ยที่เป็นตัว TOP ในเรื่องของ vocal เนี่ยก็มีหลายๆคนเลยนะคะที่โดดเด่น แต่เชื่อว่านะคะ Lily ถ้าเธอเนี่ยเดบิวต์ออกมาแฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างมองว่าการ vocal ของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถร้องได้ดีจริงๆ รวมทั้งเทคนิคต่างๆด้วยนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยที่แฟนๆเนี่ยนะคะก็เห็นกันตั้งแต่รายการ K-pop Star หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าห่างหายไปนานมากๆทาง JYP เนี่ยก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเธอนะคะ เราเนี่ยก็มาเห็นเธอสำหรับการเปิดตัวนะคะกับทางวง Nmixx ก็ได้เห็นเป็นคลิปที่เธอเนี่ยนะคะได้มีการร้องเพลงแสดงความสามารถเป็นคลิปเปิดตัวของเธอนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะแฟนๆก็ต่างมีการแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นจริงๆในเรื่องของ vocal นั่นเองนะคะ และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงกันนะคะสำหรับ Lily ที่แฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างมองว่าถ้าเธอเนี่ยเดบิวต์ออกมายังไงก็น่าจะเป็นตัว TOP ในเรื่องของการ vocal อย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะว่า Lily เนี่ยนะคะเธอจะก้าวสู่การเป็นตัว TOP ในเรื่องของ vocal ใน Gen 4 เนี่ยได้หรือไม่นะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ